ครับ เดี๋ยวเรามาดูสารปรับสภาพดินนางฟ้าออร์แกนิกกับทุเรียนนะครับ อันนี้คือผมได้เอานางฟ้าออร์แกนิกใส่ในการฟักตัวและบ่มตัวของทุเรียนนี่ 30 วันนะฮะหลังจากพ้น 30 วันไปเสร็จแล้วเดี๋ยวค่อยๆดูนะครับ นี่ครับ นี่คือ วิธีในการเจริญเติบโตคือยอดเขาจะพุ่งใหญ่มากนะครับ พุ่งครั้งนี้นี่ ประมาณ 30 เซนนะพุ่งขึ้นทีเดียวเลยนะฮะ ครับนี่คือ พี่ก้องนะฮะผู้นำเรื่องของโกโก้ก็มาแนะนำเรื่องของการปลูกโกโก้ในสับในป่าทุเรียนให้ผม อันนี้พี่ก้องไปยืนนี่ต้นทุเรียนต้นนี้นี่2 ปี 5 เดือนนะครับ นะฮะ
สุดยอดสุดยอด ไม่น่าเชื่อ 5 เดือนนะ
ครับ ตอนนี้เหลืออยู่50 ต้นฮะตอนนี้
แล้วไอ้นี่มันมีลูกบางอย่างเนี่ย
อ๋อมีแล้วครับ อันนี้มีแล้วฮะ องุ่น
เป็นพวงพวงพวง
นะฮะ เขาจะแตกใบอ่อนแล้วก็ ขึ้นยอดเข้ามาใหม่นะฮะ2 ปี 5 เดือน